โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ Wi-Fi หลุดของ J7 2016 ณ เบื้องต้นนะฮะ ให้คุณไปที่เพิ่มเติมนะฮะสำหรับเครือข่ายอัจฉริยะนะฮะถ้ามันเปิดอยู่ให้คุณปิดนะฮะ วิธีที่2นะให้คุณเลือก Wi-Fi นะ ให้คุณใส่รหัส Wi-Fi ไปก่อนเลยนะฮะ แล้วไปที่แสดงตัวเลือกขั้นสูงนะฮะ ให้คุณไปที่ การตั้งค่า IP นะ ให้กดคงที่นะ เนี่ยให้คุณใส่ตามตรงนี้ไปเลยนะ ตัวหนังสือสีเทานะที่มันบอกนะ 192.168.1.128 โอเคฮะ ให้คุณใส่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ 8.8.4.4 โอเค ให้คุณกดเชื่อมต่อเลยนะฮะ โอเคฮะ มาวิธีที่ 3 นะฮะ ให้คุณไปที่ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะฮะ ให้คุณอัปเดต ซอฟต์แวร์นะ ถ้ายังไม่ได้อีกมาวิธีที่ 4 เนาะ ให้คุณมาที่ Backup Reset นะฮะ ให้คุณรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะ ถ้ายังไม่ได้อีกไปวิธีที่ 5 เลยนะ ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานเลยนะฮะ เพื่อจะได้รีเซ็ตทั้งใหม่หมดระบบทั้งใหม่มือถือเลยนะ อย่างกับได้เครื่องใหม่มาเลยนะ ประมาณนั้นเนาะถ้ายังไม่ได้อีกให้คุณไปหาร้านหรือศูนย์ก็ได้นะ โอเคฮะ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ